ขึ้นแท่นนางเอกหนังเต็มตัวครั้งแรกนะคะสำหรับลูกทุ่งสาวสุดแซ่บพี่ตั๊กแตนชลดาค่ะในภาพยนตร์แอคชั่นคอมเมดี้เรื่องล่าสุดรักนี้วัวชนนะคะของผู้กำกับของผู้กำกับหนังขุนพลเพลงใต้เอกชัย ศรีวิชัยค่ะเขาก็เพิ่งทำพิธีบวงสรวงเปิดกล้องกันไปนะคะหลังผลงานการแสดงเรื่องก่อนถูกอกถูกใจค่ะได้รับโอกาสต่อเนื่องสองเรื่องติดกันไปเลยนะคะ ซึ่งนักร้องสาวก็บอกว่าเรื่องนี้ต้องปรับตัวเยอะเลยค่ะแม้ว่าจะรับบทเป็นสาวอีสานบ้านเกิดนะแต่ก็ต้องทำการบ้านค่ะทั้งเรื่องของการละเล่นทางใต้เรื่องการใช้ภาษาและที่สำคัญจะแบ่งคิวงานยังไงคุณผู้ชมคะต้องทั้งพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็ต้องเรียกว่าลุยงานหนังด้วยแล้วก็ยังมีคอนเสิร์ตอีกนะคะส่วนกระแสดราม่าที่พูดถึงความไม่เหมาะสมกับบทนางเอกเธอมองว่าอยากให้ดูที่ผลงานมากกว่าและก็ยืนยันว่า character นี่แหละตรงกับบทบาทไปฟังว่าพี่ตั๊กแตนแคร์ดราม่าหรือเปล่าค่ะ
โอ้ก็ตื่นเต้นพอสมควรเลยค่ะ เพราะว่า เอ่อ บทก็ค่อนข้าง แบบดีมาก หนังโครงเรื่องเขาดีมาก แล้วแบบมันเป็นหนังที่แบบเป็นฟอร์มยักษ์ของป๋าเอกเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแบบมันทำให้เรายิ่งต้องทำการบ้านเพิ่มมากขึ้นอีกเยอะเลย หลังจากที่เราเคยเล่นหนังเรื่องอีหลาเอ๋ยไปแล้ว ซึ่งครั้งเนี้ยผู้ใหญ่เมตตาแล้วก็เอ่อ รู้สึกชอบที่เราเล่นหนังเรื่องที่แล้วก็เลยเรื่องนี้ก็เลยให้เราเป็นนางเอกอะไรเงี้ยเรารู้สึกแบบดีใจแล้วก็ภูมิใจมากค่ะมันมันหมดยุคที่นางเอกจะต้องมานั่งกินน้ำส้มแล้วอะไรเงี้ยคือบางครั้งนางเอกนั่งกินปิ้งเขียดมั่งก็ได้อะไรอย่างงี้นึกออกไหมคะคือเอ่ออย่างต่างประเทศเขาทำกันเยอะ พระเอกนางเอกเขาอายุเจ็ดสิบ อย่างเงี้ยอันนี้คือต่างประเทศคือคืออยากให้บ้านเราแบบพัฒนาไปไกลถึงจุดนั้นอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือคำที่ป๋าเอกบอกมาอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันกระดันตรงกับ character ของแตนพอดีแล้วแบบคือแตนเป็นคนที่แบบค่อนข้างชัดเจนแล้วเนื้อหาในเรื่องของเอ่อรักนี้วัวชนเนี่ยมันเป็นหนังที่แบบค่อนข้างแข็งแรงฟอร์มยักษ์แล้วก็เอ่อ ตัวนางเอกต้องมีความชัดเจน
ภาพยนตร์รักนี้วัวชนยังได้นักแสดงหน้าใหม่ขวัญใจวัยรุ่นอีกหลายคนเลยคุณผู้ชมเห็นนะคะเพียบเลยค่ะอย่างลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่นนะคะไพศาลขุนหนูค่ะแล้วก็ยังมีน้องนายเดอะคอมเมเดียนด้วยนี่คือเป็นความตั้งใจของพี่เอกชัยเขาล่ะค่ะหลังจากพักงานเพลงมาลุยงานกำกับหนังแบบนี้นะคะก็บอกว่าอยากท้าทายความสามารถของตัวเองลองปลุกกระแสการทำหนังในแนวภาพยนตร์เนี่ยให้ความรู้คู่ความฮาแบบนี้นะคะดึงเอาการละเล่นวัวชนที่โด่งดังของคนปักใต้มาต่อยอดดูซิมาทำเป็นธีมหลักของเรื่องค่ะคือจริงๆก็อยากจะเผยแพร่วัฒนธรรมบ้านเกิดให้เป็นที่รู้จักมากขึ้นด้วยนะคะก็มองว่าผู้ชมเนี่ยน่าจะเปิดใจนะกับหนังทางเลือกใหม่ๆแบบนี้ซึ่งก็บอกว่าทุ่มเต็มที่ไปฟังเสียงพี่เอกกันค่ะ
เราอยากทำหนังสักเรื่องหนึ่งที่นำเสนอกีฬาท้องถิ่น สองรูปแบบ รูปแบบที่หนึ่งก็คืออยากจะนำเสนอในรูปแบบของคำว่านักเลงวัวชน รูปแบบที่สองอยากนำเสนอในรูปแบบว่าการพนันวัวชน ซึ่งสองอย่างนี้ ต้องแยกกันให้ออก เพราะถ้าเราแยกไม่ออกเนี่ยเราจะมองทุกอย่างว่าเป็นการพนันวัวชน ซึ่งมันก็จะมีทั้งจุดดีและจุดจุดไม่ดี และอย่าไปซีเรียสกับอะไรมากมาย แต่เมื่อเราเมื่อไหร่ที่เราตั้งใจทำงานอย่างร้องเพลงเราร้องให้ดีที่สุด เล่นตลกก็เล่นให้ดีที่สุด ทำหนังก็มีสติกับมันแล้วทำให้ดีที่สุด อย่าดูถูกคนดู แม้แต่เพียงคนเดียว
เร็วๆนี้ผู้กำกับหนังฉายาขุนพลเพลงใต้คนนี้ยังมีผลงานที่รอเปิดกล้องอยู่อีกสองเรื่องด้วยกันนะคะ แล้วก็มีโปรเจกต์เป็นหนึ่งในคณะกรรมการและโค้ชเฟ้นหาผู้กำกับหนังชาวใต้หน้าใหม่ด้วย ก็จะมาแข่งขันทำภาพยนตร์ส่งเสริมการท่องเที่ยวภาคใต้ งานนี้เขาร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือว่าทททนะคะ ก็จะเปิดโครงการในเดือนมีนาคมปีหน้านี้แล้วนะคะ